อยากฟังเพลงนี้ป่ะมีคนขอป่ะ เธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมาน เนี่ยเล่นแค่นี้อีกแหละ <laughs> กวนตีนสุดๆวันนี้มีมุกเล่นอีกไหมวันนี้มาไปแบบเล่นร้องเพลงอีกแล้วครับ ท่านกูค่ะพี่เอก ได้โอเค ไป เอาเพลงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืมน้อยลงทุกวัน ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป คิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ตรงนี้ร้องไง วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้ง จำได้ไหม ตรงนี้ร้องไม่ได้แล้วไป คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมาน ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ไม่ถึงเธอเลย
เท่าไหร่
ประมาณนี้ อยากเล่นมุกเหรอครับเมื่อกี้ใครบอกว่าอยากเล่นมุกไม่มีมุกให้เล่นเหรอ
พี่เบสคิดตังค์เผื่อกับคิดให้
ฝนตกไหมอ๋อตกหนักมากที่กระบี่ ฝนตกไหมเล่นไปแล้วว่า
คิดเจ็ด เจ็ด
ขอเมื่อคืน
อันนี้ของหมอปู ซ่อนยา ซ่อนยา
น้องเบลเยียมกี่ขีดนะคะ
เดนมาร์ก
ฮะ
เดนมาร์กค่ะ7 ขีดค่ะ
โอ้ยพูดผิด น้องเดนมาร์กนะน้องเดนมาร์ก7ขีดครับ นี่โอ้ยเดี๋ยวมือถืออันนี้น้องเดนมาร์กเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้หมอปูใช่ไหมหมอปูใช่ไหม น้องเดนมาร์ก7ขีดครับผม
560
อร่อยมากแน่นอนอ่ะ แน่นอนแน่ๆชัวร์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  ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ มันคือเพลงอะไรอ่ะในมือฉันนั้นมีดอกไม้
พาราดอกเอ้ยเป็นพาราดอก
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ใช่ปะ น้องเด่นมากมีเจ้าของแล้วใช่มีคนเอาไปแล้วครับมีน้องคนอื่นอีกอ่ะ ที่แบบ โอเค2เพลงอันดับ 1 ถึง 2 ในจุกเนี่ย ก็ ไปฟังหลังจากปอกลูกนี้ครับเดี๋ยวปอกลูกนี้ก่อน กะว่าเราจะไลฟ์เฉพาะวันศุกร์เอ้ยไม่ใช่วันหยุดอ๋อคนไฟฟ้า ขายของต่อ ขายของต่อครับ เธอรู้บ้างไหม อันเนี้ยอยากฟังรักโกรธ ตืบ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 อ้าวอยากซื้อทุเรียนซื้อเลยครับแล้วนี่คือดีนะออกกำลังกายเหมือนมีเพื่อนขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับ ทุกคนเราแบบไม่ซื้อเราไม่เป็นไรนะแต่ว่าเราก็ ไหนๆมันก็มีออเดอร์เข้ามาก็ต้อง ปอกเองอยู่แล้วหลายๆคนว่าพี่เอกปอกเองหรือเปล่าพี่เอกปอกเองนะครับผม ขอเพลงสด Season 5หน่อย รอคอนเสิร์ตใหญ่เลยดีมาก
อ๋อ
อยากดูลูกใหญ่บุ้มบึ้ม
อืม
ลูกใหญ่บุ้มบึ้มก็ มันก็มีอะนะแต่ว่า
มันเบา
ลูกใหญ่มันยังห่ามอยู่ใช่ไหม เบสน้องรัสเซีย
เออที่ได้มีฝั่งเนี้ยค่ะอันนี้เป็นของพี่มิ้นหมดเลยคัดไว้แล้ว
โอเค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 
อันนี้ก็คือ
เฮ้ย
น้องอะไรนะ อืม
อันนี้เหรอ
น้องรัสเซีย
ใช่
น้องอะไรอ่ะ น้องรัสเซีย ใช่ป่ะ
น้อง
รัสเซียใช่
รัสเซียใช่ลูกใหญ่ รัสเซีย
น้องรัสเซียสวัสดีครับจ๊ะเอ๋ โอ้ น้องรัสเซียแบบว่า วันคอนเสิร์ตพี่ทุเรียนขายอาจจะหมดหน้าไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับอันเนี้ยอยากดูไหมล่ะว่าน้องรัสเซียลูกใหญ่เนี่ย จะหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าบางคนก็อยากได้น้อง กับเงินคอนใหญ่เหรอขอบคุณมากครับรอเป็นคอนขอบคุณนะครับตอนนี้มันก็เป็นสถานการณ์แบบนี้ก็เลยต้องมา โชว์หรือมาขายทั้งโชว์ทั้งขายสลับกันไปนะครับ
ก็มี น้องคนนี้สองคน
วันนี้ธีมเพลงของเราคือธีมเพลง
แล้วก็น้อง RM ก็คือซอยนี้
อันดับ ติดอันดับฮิตในจู๊กนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเล่น2เพลงนั้นก็ขายของกันนิดนึงนะ เก็บตังค์ไว้ซื้อบัตรโอเคครับขอบคุณนะครับ ลูกเนี้ย เมื่อวานมีคนถามว่าแบบว่าอยากได้สุกๆอ่ะเอาลูกนี้เลยมะลูกนี้กำลังดีเลย จริงๆคือแบบว่ามันอร่อยมากแน่นอนอ่ะ ทำไมถึงรู้เหรอเราก็ชิมกันไปเองแล้วนะครับ ในล็อตนี้มันอร่อยจริง สุดๆอ่ะ สุดๆจริง ลูกเล็กดีใช่อันเนี้ยอ้ากินแบบกำลัง สุกปานกลางกรอบนอกนุ่มในนิ่มๆข้างใน น้องทุเรียนมีชื่อทุกลูกเลยใช่ไหมใช่ครับ อ้าว ลูกนี้คือน้องอะไรอ๋อน้องมัลดีฟอันนี้ลูกนี้น้องมัลดีฟ
ได้ค่ะ
ใครอยากได้น้องมัลดีฟ CF เข้ามาได้นะฮะ อ่ะชำแหละน้องมัลดีฟให้ดูฟรึม เฮ้ยไม่พูดว่าชำแหละเรียกว่าปอกน้องมัลดีฟส่งต่างจังหวัดอะอยากส่งมากเลยนะครับแต่ว่ามันแบบมันกลัวจะคุมอะไรไม่ได้อะ ไม่ถึงโลป่ะพี่เอกอยากขายอยากเล็กๆใช่อันนี้ไม่น่าถึงโลนะลูกอาจจะชั่งให้ดูก็ได้ อันนี้คือไม่เอาดีกว่าเอาเนื้อน้องมัลดีฟให้ดูดีกว่าครับ น้องมัลดีฟค่อนข้างจะแบบสุกแล้วนะครับแบบพร้อมทานอ่ะสุดๆแน่นอน เดี๋ยวเอาให้ดู อ่ะช่วงนี้ไม่ได้เล่นสดก็ขอเพลงสักนิดนึงนะครับขายยังไงอะครับ ขายแบบช่าง เนื้ออย่างเดียวนะครับ800ครับผม ช่างเนื้ออย่างเดียวเราคัดมาแล้วนะครับถ้ารับเองรับที่ไหนล่ะคะ BTS เอกมัยครับผมซอยสุขุมวิท42สุขุมวิท42เดินตรงเข้ามาครับเดินตรงเข้ามาอยู่ซ้ายมือครับผม แต่ก็มารับสักก่อนแบบ2 ทุ่มนะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย เฮ้ยอยากจะบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
อืม
จะบอกว่าน้องมัลดีฟ ใครสนใจน้องมัลดีฟน้องมัลดีฟกับสุกกำลังดีอ่ะ นี่ไงคนขอเมื่อคืน เปิดดังๆได้เลยฮะ